ก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง JevelUP สิบเอ็ด กับผมเจมส์ครับ ในวันนี้เราจะมาดูซองใหม่ของ Pokemon TCG Pocket เป็นโซกาลิโอกับลูนาร่าไปดูกันเลยครับ มา จะมีอะไรใหม่ Starter มีแบบที่เป็นเอฟเฟกต์กับแบบโจมตีธรรมดา แล้วก็ตำนานหน้าปกโซกาลิโอกับลูนาร่า โอเค มีร่างกายร่างด้วยนะครับ มันจะมาแต่ไอตัวเล็กอ่ะ กลายมาเป็นตัวของซูกาลิโอกับลูนาร่า ผมจำชื่อไม่ได้น่าจะเป็นคอสมอกใช่ไหมอ่าก็จะเป็นพวกเหล่าออโรราต่างๆเนาะคิวคอนออโรรากาล่าออโรราเนี่ยอันนี้ดีสุดไดแคนดี้เนี่ย เดี๋ยวดียังไงเราไปพูดกันอีกรอบหนึ่งโอ้การ์ดเทรนเนอร์เยอะมาก ลิเลียฟูอาร์สโอเค วันที่ สามสิบ ครับผม ก็ในตัวอย่างที่เราเห็นไปเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเออ มันก็จะมีการ์ดเหล่านี้เนาะที่ผมดูและปรากฏว่ามันมีเลโคซ่าครับผมเลโคซ่า อี เอ็กซ์ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันทำอะไรได้ เอามาเป็นตัวหน้าปกก่อนดีกว่าสำหรับตัวของโซกาลิโอกับลูนาร่านะครับโซกาลิโอเนี่ยมีร่างวิวัฒนาการนะ จากร่างแรกร่างสองแล้วก็มาร่างสามก็คือตัวของโซกาลิโอมีความสามารถในการสวิตช์โปเกมอนในตำแหน่ง active กับตัวเองครับ ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แล้วก็สร้างความเสียหายกับตัวเอง สิบ หน่วย ถามว่าดีไหม ผมมองว่ามันก็พอได้นะ มันก็พอได้ แต่เท่าที่ดูๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่รุนแรง อาจจะไม่ได้เร็วเวอร์อะไรเท่าไหร่นะ คือถ้าลองคิดภาพเราได้เปิดทีหลังกลายร่างเนาะยังไม่กลายร่างสิ ต้องว่าติดจี้อะ turn ถัดไปใช้ Rare Candy กลายร่างมาเป็นตัวของซูกาลิโอ แล้วก็ติดจี้ธาตุเหล็กเท่ากับว่าตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้ามันเปิดแบบนี้ก็ถือว่าเร็วครับ เปิดแบบนี้ก็ถือว่าเร็ว แต่สร้างความเสียหาย สิบ หน่วยให้กับตัวเองก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันยัง เค โอ ใครไม่ได้ไง ถึงบวก rate หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ได้แค่บางตัว ตัวอื่นๆที่มี เอช พี ที่ค่อนข้างสูงเนี่ย ผมมองว่าก็ยังยังไม่ได้ เพราะงั้นแล้วเนี่ยความสามารถเองก็ไม่ได้น่าสนใจมากเนาะ แล้วก็ในเรื่องของท่าโจมตีเองก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ อันนี้อาจจะอยู่กลางๆแล้วกันครับ เราต้องดูก่อนว่ามันมีการ์ด support อะไรที่เพิ่มเติมในการช่วยให้กับตัวซูกาลิโอเนี่ยเก่งมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาลูนาร่านะครับ ผมขอเปิดเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเปิดเต็มจอก็ต้องสวิตช์เข้าสวิตช์ออกเหมือนเดิม ลูนาร่า อี เอ็กซ์ นะ ความสามารถในการย้าย Energy คือตัวของลูนาร่าเนี่ยมันจะเหมือนกับชาวเวอร์นะครับผมหรือชาวาร์ดเองที่ย้าย Energy บนตำแหน่ง bench เนี่ยไปในตำแหน่ง Active แต่ไอตัวนี้มันจะย้ายทั้งหมดเลย คือย้ายได้หนึ่งตัวต่อหนึ่ง turn นะครับหนึ่งตัวนี่ก็คือ Energy ทั้งหมดเนี่ยของตัวนั้นเนี่ยย้ายมาที่บนตำแหน่ง Active เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ธาตุพลังจิตมีความสามารถที่เฟี้ยวฟ้ามากขึ้น แต่เดิมมันมีกิราติน่าที่เก่งอยู่แล้ว มีมิวทูที่เก่งอยู่แล้ว มีการ์ดเลนจี้อย่างเซอร์ไนท์ที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวของลูนาร่าเข้าไปอีก มันทำให้การเล่นของสายพลังจิตเนี่ยค่อนข้างหวือหวาพอสมควรนะ ถือว่าเป็นสายหนึ่งที่เก่งใน top tier นะสำหรับสายพลังจิต แต่ เราก็ต้องมาดูว่าลูนาร่าเข้าเกมไปเนี่ยมันจะมีความเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ด้วย ability เนี่ยค่อนข้างดูดีกว่าตัวของซูกาลิโอแล้ว ต่อมาก็เป็น starter ทั้ง สาม ตัวนะครับอ่าอันนี้ตีลดเลือด สิบ นะครับ ตามสไตล์พวกสายไฟต่างๆนะครับ ส่วนตัวธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวด้านล่างเนาะ อันนี้ตี สิบ หน่วยนะ เท่าที่ดูผ่านๆมานะครับ ตี หนึ่ง ตัว สิบ หน่วย น่าจะเป็นการเลือกตีได้ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะทำให้หลับ อืมทำให้หลับเลย ด้วยความสามารถของเขานะ เป็นท่าร้องเพลงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ จะทำให้ติดมึนงงได้ ถ้าติด สอง Energy พลังจิต ก็ถือว่า สอง Energy พลังจิตนะ เราลองไปติดให้ตัวอื่นมันก็ work กว่าแหละ แต่ด้วยความสามารถมันน่าสนใจดีเฉย ต่อมาเป็น เนียส อาโรล่านะครับ แล้วก็ตัวที่ผมค่อนข้างชอบมากนะ คือต้องบอกว่าผมอาจจะชอบไลชูมาก แล้วพอเห็นไลชูอาโรล่าแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากนะครับ แต่ว่าท่าโจมตีมันอะผมรู้สึกว่ายังเฉยๆอยู่ คือมันเป็นตัวสายฟ้านะครับ แต่ว่าติด Energy ธาตุอะไรก็ได้นะ เป็นธาตุใสนะ ตี สามสิบ นะครับ ตามจำนวน Energy ของอีกฝ่ายในตำแหน่ง Active ลองคิดภาพง่ายๆมันก็เหมือนกับตัวของ เอ l เรโดที่ตีแรงขึ้นตามจำนวน Energy ของฝ่ายตรงข้าม ถามว่าดีไหม ยังไม่ขนาดนั้น เพราะว่า เอช พี น้อย การติดจี้ต้องใช้ สาม จี้ และตัวของธาตุสายฟ้าเนี่ย มันก็มีตัวเร่งจี้แหละ แต่ด้วยความที่ เอช พี มันน้อยเนาะ มันก็ทำให้แบบว่าอาจจะโดน เค โอ ง่าย คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ มันก็ไม่ได้แย่นะ มันมีผ้าคลุมมีอะไรสามารถเติมได้ แต่ด้วยที่ตัวมันเนี่ยติด สาม จี้ มันก็เลยดูแบบยากหน่อย เพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการ์ดไปนี้แล้ว Rare Candy หรือลูกอมมหัศจรรย์เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถทำให้เรากระโดดข้ามขั้นวิวัฒนาการได้ จากร่างหนึ่งมาเป็นร่าง สาม ได้ ถ้าเป็นภาษาของเกมการ์ดโปเกมอน ซี จี เนี่ยก็หมายถึงว่าจากโปเกมอน basic เนี่ยมาเป็น step สอง ได้ อันนี้ก็คือความสามารถของ Rare Candy จากฮิโตคังเงะกลายมาเป็นลิซาดอนได้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องหัวเสียเรื่องการกลายร่างว่าเมื่อไหร่จะจั่วได้ร่าง สาม เมื่อไหร่จะจั่วได้ร่าง สอง คุณมี Rare Candy จบเลย แต่การจั่วได้ Rare Candy ผมมองว่าต้องมีการ์ดเร่งการจั่วให้ได้ Rare Candy นะครับ แต่ไอไอเทมตัวนี้เนี่ยมันก็ไปทับกันกับ Pokemon Communication นะ เพราะผมมองว่าถ้าเกิดเราจะต้องใช้ Pokemon Communication เนี่ยในการหาร่าง สอง หรือร่าง สาม ใช่ไหม สู้เราใส่ Rare Candy เข้ามาง่ายกว่าเยอะนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยอาจจะเป็น <laughs> ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับทางฝั่ง Pokemon TCG Pocket อาจจะต้องไปทบทวนไหม คือความสามารถมันก็เหมือนกันนะผมแปลไทยเลยนะ เลือกโปเกมอนพื้นฐาน หนึ่ง ตัวอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็หากคุณมี stage สองก็คือร่าง สาม ของโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยสามารถวิวัฒนาการได้เลย ให้วางลงบนตำแหน่งพื้นฐาน เพื่อวิวัฒนาการโดดข้ามจาก step หนึ่งคุณไม่สามารถใช้การ์ดใบนี้ใน turn แรกของคุณได้นะครับ มันง่ายๆเลย ตายตัวมากๆก็คือจากร่าง หนึ่ง โดดมาเป็นร่าง สาม หรือ stage สองนั่นเองครับไอตัวนี้น่าสนใจมันคล้ายๆกันกับมาชาโดก็คือเมื่อโปเกมอนของเราอ่ะโดน เค โอ หรือโดนน็อกเอาท์ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดแปลไทยให้อ่านเลยหากโปเกมอนของคุณนะครับตัวใดตัวหนึ่งถูกทำให้หมดสตินะเนื่องจากความเสียหายของการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม การ์ดใบนี้จะบวกพลังโจมตีมากขึ้นอีก หกสิบ หน่วยเป็น แปดสิบ ติดแค่ หนึ่ง จี้นะ ถือว่าแรงใช้ได้ ต่อมาเป็นโรคอนอารูรานะครับ ติด หนึ่ง จี้เอา Energy จาก Energy Zone เนี่ยติดให้กับมัน เราก็ต้องดูว่าตัวของคิวคอนออร่าเนี่ยเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อมาเป็นคาระคาระนะครับผมคาระคาระสิ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะทอยเหรียญสองครั้งนะครับ ตี เจ็ดสิบ ตามจำนวนหัวที่ออก ตาทอยออกหัวหนึ่งครั้งเนี่ยจะสามารถทำให้อีกฝ่ายติด burn ได้หรือติดเผาไหม้นั่นเอง ต่อมาเป็นโรตอม deck นะครับผม อันนี้ค่อนข้างแปลกนะก็คือเราดูการ์ดใบบนสุดของ deck เนาะ แล้วก็สับ deck ผมก็เลยงงว่ามึงจะดูทำไมวะเนี่ยเราอ่านแปลไทยนะ ดูไพ่ใบบนสุดสำรับของคุณ จากนั้นคุณสามารถสับสำรับของคุณได้ มันไม่ได้จั่วนะเว้ย แต่มันดูแล้วก็สับ ผมเลยก็งงว่าเอ๊ะผมเข้าใจถูกไหมวะ อะไรเงี้ยนะ Rare Candy เราพูดคุยกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการ์ด support ทั้งหมดที่ถูกปล่อยมาใน trailer นะ คือต้องบอกว่าการ์ด support เหล่านี้น่ะมันเฉพาะเจาะจงมากใช้กับโปเกมอนที่เป็นของแต่ละคนไปเลยนะครับ ซึ่งเราอาจจะเปิดให้เห็นแบบเร็วๆแล้วกันว่าสำหรับการ์ดแต่ละใบเนี่ยเขาทำอะไรได้และใช้กับโปเกมอนตัวไหนนะครับ อย่างใบแรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเอาโปเกมอนที่เจ็บอยู่ อ่ะห้าดูคือตอนแรกก็งงนะ เออใส่หนึ่งของคุณ Energy ปกตินะหนึ่งตัวที่ได้รับความเสียหายขึ้นมือ เอ่อความเสียหายอยู่ในมือ ตอนแรกคิดว่าติดจี้ให้กับโปเกมอนที่อยู่บนมือ ผมคิดว่าไม่น่าใช่ แต่น่าจะเอาตัวที่เจ็บอะขึ้นมือ ตัวที่เป็นพลังแบบว่าธาตุปกติอะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะต้องใช้กับการ์ดใบนี้นะครับผม เอ่อการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนประเภทหนึ่งนั่นแหละ เป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับ ซึ่งตัวเทรนเนอร์เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโปเกมอนน้ำอ่าเขาจะสวิตช์โปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในตำแหน่ง Active กับอยู่บนตำแหน่ง bench นั่นเองนะ แต่การสับเนี่ยมันจะต้องมีไอ้ตัวนี้อยู่ในเกมเนาะ หรือว่า คือเขาพูดว่า play อ่ะ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ในเกมไม่ก็อยู่ในสนามอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น bench หรือว่าตำแหน่ง Active นะอ่าโอเค คนนี้น่าจะง่ายๆนะครับ เพราะโปเกมอนสองตัวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เป็นคาราคาระนะ ร่างแรกมันชื่อกาลาคาระหรือว่าคาราคาระวะจำไม่ได้ อ่ะ แล้วก็ตัวของ บาคุกาเมสนะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยจะติด Energy Fire ให้กับโปเกมอนสองตัวนี้ แล้วก็จบ turn ทันที ก็ถือว่าเป็นการเร่งจี้ที่โหดมากๆ แต่เราต้องมาดูว่าตัวของบาคุกาเมสเนี่ยไอตัวนี้นะมันมีความสามารถอะไรที่คุ้มค่ากับการติด สอง Energy หรือเปล่า ต่อมาเป็นการ์ด support ในด้านของพวกพลังจิตนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจ คือมันจะมีโปเกมอนสองตัวเป็นโปเกมอนทรายกับตัวของมิมิคิวใช่ไหม คือความสามารถของมันเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกว่าความสามารถอะไร แต่มันสามารถย้าย damage ที่โปเกมอนตัวเนี้ยเจ็บอยู่ไอ้สองตัวเนี้ยเจ็บอยู่ สี่สิบ หน่วยเนี่ยไปให้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามในตำแหน่ง Active ได้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ เราต้องดูว่าในตัว สอง ตัวนี้มันมีความสามารถทำให้ตัวเองเจ็บ แล้วก็ต้องใช้ความสามารถหรือเปล่า หรือตีแรงแล้วก็ตัวเองเจ็บอย่างนี้หรือเปล่านะครับ คือโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะดีนะ ด้วยความสามารถของมิมิคิวที่ไม่ว่าจะไปเกมไหนนะครับ ค่อนข้างดีเสมอสำหรับมิมิคิว ต่อมาเป็นการ์ด heal นะครับ Heal all damage นะครับสำหรับโปเกมอนหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมี สอง ตัวนี้ ดูกันสดๆไปเลยเนี่ยมีตัวนี้ กับอีกตัวหนึ่ง เปิดให้สดๆแบบนี้เลยนะครับผม เออก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้นหูคุ้นตากันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อ่ะไปดูการ์ดถัดไปดีกว่าเออลืมบอกไปว่ามันจะ discard นะครับผมหรือ dis all energy ก็คือ energy ที่ติดกับสองตัวเนี้ยจะหายหมดเลย ต่อมาเป็นการ์ดที่สร้าง damage นะครับก็คือโกโรเนียสำหรับร่าง Aura Form จะเป็นตัวนี้ แล้วก็คือมันมี สาม ตัว มันมี สาม ตัวเลยสำหรับการ์ดเทรนเนอร์นี้นะครับ มันจะบวกพลังโจมตี สามสิบ ให้กับการ์ดเหล่านี้ที่โจมตีนะครับ แต่ว่าการ์ดเหล่านี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าความสามารถทั้ง สาม ใบนี้มีความสามารถอะไรบ้าง ก็เลยไม่สามารถคาดคะเนได้ว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มอะไรนะครับ แต่โดยหลักแล้วความสามารถเขาคือการตีและบวก สามสิบ ให้กับการ์ดเหล่านี้ครับ ต่อมาเป็นการ์ดลิเลียนะครับ heal หกสิบ ให้กับโปเกมอน stage สอง ก็คือร่าง สาม นั่นเอง ก็ถือว่า heal แรงใช้ได้ แต่ตรง stage สองเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการใช้กับโปเกมอนบางตัวเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะมันต้องใช้กับร่างที่แบบวิวัฒนาการถึงร่างสุดเท่านั้นจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งที่น่าจะเก็บไว้สวย แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงสำหรับพวกร่างสามนะครับ ก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้เป็น Aura Raichu อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับ art ธรรมดา อี เอ็กซ์ ธรรมดาเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นร่างสองต่างๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ Rayquaza อี เอ็กซ์ ครับผม Rayquaza เนี่ยจะคล้ายๆกันกับตัวไคริว และไอตัวมาใหม่ล่าสุดที่เป็น shiny นะครับ ก็จะคล้ายกันไอพวกนี้แหละ ก็คือผสมไคริวผสมวูทิโอนะครับผม คือมันเป็นความสามารถที่ผมมองว่าค่อนข้างเล่นยากนะ คือติดจี้ใสก็จริงอยู่ มี เอช พี ที่อยู่ระดับกลางๆ เป็นธาตุ normal ปกติ แต่ว่าการเล่นจี้สำหรับพวกจี้ใสเนาะ มันก็มีตัวของเดียก้า ถ้าเราพูดกันแบบง่ายๆเลย ถ้าคุณจะเล่นตัวของเรโคซ่าที่ตีถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหม damage ทีละ สี่สิบ สี่สิบ คูณ สี่ ก็เป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ แต่มันตีกระจายไง ถ้าเทียบกันไปลองแบบใช้อาร์ซิอุสมันก็จะง่ายกว่าในการควบคุมต่างๆ ภายในบอร์ดนะครับ ตัวของเรโคซ่ามันดู random แบบ random ไปเลยนะครับ มันก็อาจจะยุ่งยากพอสมควรในการปิดเกม ในการหวังผลเพื่อจะชนะจริงๆเนี่ยเรโคซ่าอาจจะเล่นยากไปหน่อย แต่น่าจะเก่ง น่าจะเก่งอยู่ เพราะว่าถ้ามันมาทรงนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะมีการ์ดที่แบบว่าเร่ง energy หรืออะไรต่างๆ นานาที่เข้ามาในเกมนะครับ ส่วนมันก็จะมีการ์ด promo ด้วยนะ คิดว่าน่าจะมากับตัวของ season pass เดือนหน้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ ยังไม่ชัวร์ อันนี้เป็นการคาดคะเนเฉยๆว่าเออ น่าจะมากับ season pass เดือนหน้านะครับ ในการแจกทุกใบอยู่แล้วของ season pass นะครับสำหรับซีซั่นนี้ที่เราเล่นอยู่ก็แจกตัวของเนียวฮะ สิ่งที่ผมหวังจากเซตนี้น่าจะเป็นร่างสามของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นกาโอกาเอ็น ที่เป็น meta ของเกมที่แบบเล่นเป็นหลักเนาะในตลับนะครับ คือมันเก่งมากนะครับ เป็น meta ที่แบบว่าสุดยอดมากสำหรับกาโอกาเอ็นนะ อันนี้ก็คือใน gen ที่ เจ็ด นะครับ ก็จะมีโปเกมอนเหล่านี้ แต่คิดว่าคงมาไม่ครบหรอกนะ แต่คร่าวๆน่าจะมาพวกนี้แหละ เพราะบางส่วนเนี่ยมันก็มาก่อนแล้วนะครับ บางตัวนะมีมาก่อนแล้วอ่ะอย่างตัวนี้นะครับมาแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าพวก Ultra Beast เนี่ยน่าจะยังไม่มาในเซตนี้นะ ถ้าจะมาก็จะมาบางตัวนี่แหละ อาจจะมีเซราโอล่าไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะปูไปใน gen สาม เพราะว่าเรโคซ่ามาแล้ว ก็ถือว่าเป็นซองหนึ่งที่ต้องดูลึกๆจริงๆว่าในซองเนี่ยมีการ์ดอะไรเล่นบ้างทำให้เซตเก่าๆเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นได้ดีมากขึ้น นอกจากลูกอมนะ คือลูกอมเนี่ยมันก็ Impact ต่อตัวเกมมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่เราอยากรู้ว่ามันมีการ์ดที่ Impact กว่านั้นอีกไหม หรือว่ามีการ์ดอะไรที่มันสามารถส่งเสริมให้เราสามารถจั่วได้ลูกอมเร็วขึ้นไหม ถ้าอย่าง Pokemon ที ซี จี นะครับ มันจะมีการ์ดใบหนึ่งก็คือสามารถที่จะดึงการ์ด item ต่างๆเนี่ยขึ้นมาไว้บนมือได้ ก็จะทำให้การกลายร่างของพวกที่เป็น stage สองหรือว่าร่างสามเนี่ยเร็วมากขึ้น จากฮิโตคังเงะกลายร่างมาเป็นลิซาดอนได้เร็วมากขึ้น คิดเล่นๆแล้วกันนะครับผม ถ้าสมมุติคุณกลายร่างมาเป็นลิซาดอนได้เร็วมากขึ้น ตัวที่จะเก่งขึ้นเลยก็คือลิซาดอนตัวใหม่ครับ ก็หมายความว่าใน turn แรกของคุณอะใช้ไม่ได้ ใน turn ถัดไปปุ๊บ คุณลงฮิโตคังเงะไปปุ๊บติด Energy ลงลิซาดอนติด Energy แล้วก็ใช้ท่า Stroke ดึง Energy เข้ามาอีก สาม จี เท่ากับว่าติด Energy ได้เร็วมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ Lizardon อี เอ็กซ์ เวอร์ชันใหม่เนี่ยดูเก่งมากขึ้น มันจะได้ดูไม่เป็นรองตัวของ Lizardon อี เอ็กซ์ ฉบับเก่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เป็น combo หนึ่งที่ผมน่าจะคิดได้ในตอนนี้นะครับ ดูพวก stage สองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะฟูจิกิบานะนะครับ แต่ว่าฟูจิกิบานะยังไม่มีตัวเร่งจี้นะ หรือตัวของเซอร์ไนท์ก็ได้เนี่ยครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราอยากให้มันกลายร่างเป็นร่างสามนะ ก็ใช้ได้ ไคลิกี้อ่าไคลิกี้ได้ แต่ว่าการติด Energy อย่างที่ผมพูดไปถ้าต่อสู้เนี่ย บางตัวมันติดจี้น้อยแล้วมันเก่งไปเลยครับ แต่บางตัวมันติดจี้เยอะแต่มันไม่มีตัวเร่งจี้อย่างลูคาริโอที่เราพูดถึงในคลิปของลูคาริโอเนาะธาตุมืดมีนิโดคิงนิโดควีนนะครับในเซตนี้ อ่ะร่างสามมีน่าจะเป็นเอเรโดนะ เอเรโดถ้าสามารถกลายร่างได้เร็วมากก็ดีเหมือนกันนะครับ ใน turn ที่เราออกก้อยแล้วเราติด Energy ก่อนปุ๊บ turn ถัดไปแลแคนดี้กลายร่างปุ๊บตี เจ็ดสิบ มันก็ถือว่าใช้ได้อะใช้ได้นะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะที่กลายร่างร่างสามแล้วน่าจะเก่งอย่างกาเบียสเนี้ยผมมองว่าก็จะทำให้ตัวมันน่าจะเก่งขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่าน่าจะเก่งมากหรอกเพราะมันมีร่างสามหลายๆตัวที่เก่งกว่าตัวของกาเบียสนะครับหลักๆเนี่ยผมมองว่าเอามาใช้กับลิซาดอนหรือเปล่าวะเพราะว่าลิซาดอนเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดในบรรดาโปเกมอนทั้งหมดที่กลายร่างถึงร่างสามนะครับแล้วก็มีตัวของเอเรโดที่เหลือผมไม่รู้สึกว่ามันจะเก่งเท่าไหร่เลยนะสำหรับพวกที่แบบกลายร่างจากหนึ่งมาเป็นสามเนี่ยยังไม่รู้สึกถึงออร่าแห่งความเก่งของมันนะเท่ากับตัวของลิซาดอนอาแม็กก็พอได้นะห้าคาซึมิหรือมิสตี้เนี่ยทอยออกหัวได้เยอะมันก็ work นะครับเพราะมันตีทีก็หนึ่งร้อยหกสิบ damage ก็แรงใช้ได้นะได้แต่จินตนาการแล้วก็มโนเพ้อพบกันไปนะครับรอเกมเข้าวันที่สามสิบเรามาเจอกันว่า จะเกลือหรือไม่เกลือกันครับ สุดท้ายก่อนจากลากันไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันอยู่นะ ก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะลงหลาย ๆ เกมบ้างนะครับ ให้ไม่เบื่อกันนะ แต่รู้แหละว่าทุกคนนะติดตามผมเพราะโปเกมอน แต่โปเกมอนตอนนี้มันมันเงียบๆไง มันเพิ่งมีข่าวซองใหม่เซอร์ไพรส์มาก็เลยอัดให้กับทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามโปเกมอนยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆครับ ต่อให้ pokemon tcg pocket เนี่ยมันไปแล้ว เราก็ยังทำโปเกมอนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเกมอื่นๆที่เกี่ยวกับโปเกมอนนะทำอยู่เหมือนเดิมติดตาม Subscribe ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ไปไหนแน่นอนสำหรับโปเกมอนนะ แล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายนะครับ ฝาก Elasticshop นะครับ สปอนเซอร์ของผมนะครับ ไม่ว่าคุณจะเติมเกม Pokemon TCG Pocket พี ซี Mobile นะครับ ติดต่อที่ Elasticshop ได้นะครับ ถูกใครที่ Elasticshop ครับ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปอุดหนุนเขากันเยอะๆนะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับ Pokemon TCG Pocket เราจะได้เจอกันอีกทีนึงก็หลังจากที่การ์ดหลุดทั้งหมดเนี่ยมันมาแบบตัวเต็มแล้ว ก็มันมีหลุดมาอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมหลุดมาอยู่แล้วแน่นอน เราก็จะได้พูดกันว่าการ์ดทั้งหมดเนี่ยมีความสามารถอะไร อย่างไอ้พวกที่เป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมเราก็ยังไม่รู้ว่าการ์ดโปเกมอนของเขาเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง คุ้มหรือเปล่ากับการใช้เทรนเนอร์เหล่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ